คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งจังหวัดพะเยาครับหลั่งไหลต่างมาร่วมงานนี้ครับ
ค่ะ
นำลูกหลานพามา นำเสื้อผ้ามาด้วยนำเครื่องใช้ส่วนตัวติดมาด้วยแล้วก็พกข้าวปลาอาหารแห้งมาทำบุญข้าวเก้าปุ่นสายก้าคิงก้าวา นะนะครับ วันปากปีเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่งเคราะห์ นี่ผมพูดถูกนะ
ค่ะ
คือแต่ละคำท่านผู้ชมต้องค่อยๆดูนะนี่เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล นะในหลังจากวันขึ้นปีใหม่ล้านนา อ่ะคราวนี้ไอ้คำนี้ผมก็สงสัยว่าแปลว่าอะไรสายก้าคิงก้าวา นี่คือสายสิญจน์ที่วัด จากเท้านะวัดจากเท้าขึ้นมาที่ศีรษะของแต่ละคนที่เขาเรียกว่าสายก้าคิงก้าวาเนี่ยนะครับนำมาเข้าพิธีและเผาส่วนข้าว
ค่ะ